สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Rolllife นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่มากด Subscribe ในช่อง YouTube จนตอนนี้ยอด sub ถึง 1,000 แล้วนะครับ ทำให้ผมเนี่ยสามารถโฆษณาได้ในช่อง YouTube นะครับเพื่อจะรับรายได้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนับสนุนกันมานะครับผมก็วันนี้มีพี่คนหนึงนะครับ ส่งขนมปังกระเทียมมาให้ผมรีวิวนะครับผม คือร้านพี่เขาเนี่ยเพิ่งเปิดนะครับผมเป็นร้านทำขนมปังแบบ home made นะครับ พี่เขาก็ส่งขนมปังมาให้ผมชิม2ตัวด้วยกัน ตัวหนึ่งเป็นขนมปังกระเทียมนะครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นขนมปังเนยนะครับผม ถ้าพูดถึงขนมปังกระเทียมเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงขนมปังฝรั่งเศสที่เป็นแท่งยาวๆนะครับแล้วก็นำมาหั่นหั่นหั่นจากนั้นก็จะทาด้วยเนยกระเทียมแล้วก็ผสมกับพริกไทยโรยด้วยใบพาสลีย์นะครับผม อันเนี้ยเราจะคุ้นชินเกี่ยวกับร้านพิซซ่าเขาก็จะทำเสิร์ฟมาคู่กับพิซซ่าหรือบางคนเนี่ยกินเป็นอาหารเช้าก็จะเอาขนมปังกระเทียมแบบนั้นอ่ะกินกับซุปกินกับอะไรแต่ที่ร้านของพี่เขานะครับ ขนมปังกระเทียมนี้ก็เป็นขนมปังแบบรูปร่างหน้าตาแบบไทยๆอ่ะ เป็นขนมปัง กระโดกนำมาผ่าครึ่งแล้วก็ทาด้วยเนยกระเทียมนะครับกับเนย ธรรมดาปกติโอเคครับพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปจัดจานแล้วมาชิมกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับ ฝั่งขวามือนี้นะครับผมเป็นขนมปังกระเทียมครับ
Wow.
ส่วนฝั่งซ้ายมือผมตรงนี้เป็นขนมปังรสเนยนะครับผม ความประทับใจแรกนะครับตอนเปิดซองนะครับผมคือกลิ่นของขนมปังกระเทียมเนี่ยหอมฟุ้งมากๆเปิดออกมากลิ่นฮึบเลย คือห้ามเอาไปกินในพวกบนรถตู้ในที่สาธารณะเนี่ยห้ามเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นแรงมากส่วนเนยเนี่ยไม่มีกลิ่นครับปกติผมขอชิมรสเนยก่อนทางด้านนี้นะครับ ใน1ซองเนี่ยจะประกอบด้วยขนมปังชิ้นแบบนี้นะครับประมาณ9ชิ้นนะครับผมราคาต่อซองผมลืมบอกไป40 บาทนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ โอเคเดี๋ยวขอชิมขนมปังเนยก่อน สัมผัสแรกที่กัดลงไปนะครับ กรอบ แต่ไม่ได้กรอบแบบ กรอบมากขนาดแบบไม่ได้คริปปี้ขนาดนั้นครับ กรอบในระดับหนึ่ง มีความนุ่มของขนมปังตามมาและกลิ่นของเนย และความหวาน ค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องความหวานนะครับ ความหวานแล้วตามมาด้วยเค็มปลายลิ้นนะครับ คือถ้าคนชอบหวานเนี่ยอร่อยครับผม แต่ผมเนี่ย ไม่ได้กินหวานจัดขนาดนั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่เขาส่งมาให้ผมได้รับของประมาณวันที่ 5 ตุลานะครับ ที่ผมรีวิววันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับผม เพิ่งจะมาแกะกล่องวันที่ 12 ความกรอบยังอยู่ ก็ลองนับดูว่าผ่านมากี่วันนะครับ แต่ความเข้มข้นของเนยกับความกรอบของขนมปังเนี่ย สุดครับ ถือว่าทำมาได้ดีมาก ถ้าลดหวานอีกหน่อยหนึ่งสำหรับผมนะ perfect มากครับอันนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะชิมขนมปังกระเทียม damage แรงมากครับ กัดเข้าไปเนี่ย รสชาติขนมปังกระเทียมเนี่ยเข้มข้นกลิ่นเนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ กลิ่นหอมมากขึ้นจมูก กินเคี้ยวไปหมดแล้วอะไรแล้ว ยังขึ้นจมูกอยู่เลยครับ กลิ่นของขนมปังกระเทียมเนี่ยมันติดเพดานปากเลย รู้สึกทางร้านเนี่ย จะทำทั้งสองตัวให้รสชาติแบบว่าเข้มข้นถึงเครื่องมากๆถ้ากินคู่ กับชากาแฟเนี่ย ผมว่า น่าจะได้อยู่ผมเลยเตรียมชามาด้วยเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ ทิ้งกากก่อนนะครับ โอเค เข้ามาก แต่ชาที่แนะนำที่จะกินคู่กับขนมปังตัวนี้นะ ขอเป็นชาที่แบบรสเข้มอ่ะ จะเข้า ถ้าไปกินชารสหวานเนี่ย มันไม่ตัดกัน มันจะกลายเป็นเสริมกัน ทำให้ มันหวานไปหมด แต่ถ้าเป็นชาเขียวเข้มๆ หรือกาแฟเข้มๆนะ เข้า มันจะติดรสขมหน่อย มันจะเข้ากันกับขนมปัง ใครที่ชอบความเข้มของขนมปัง รสแบบเข้มข้นนะ ผมว่าโอเค สั่งได้เลย
Oh yes, Daddy.
กรอบมาก ต้องบอกอย่างนี้ว่าร้านพี่เขาเป็น home made เปิดใหม่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่ชอบกินขนมปังกระเทียมเนี่ยก็อุดหนุนพี่เขาได้แล้วก็ไปติชมปรับปรุงให้พี่เขาพัฒนาต่อไปได้ แต่ในความคิดผมเนี่ยพี่เขามีฝีมือทางด้านเรื่อง กลิ่นกับความเข้มข้นของวัตถุดิบหอมมากๆถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองสั่งไปกินดูนะครับ40 บาทคุ้มค่าแน่นอน มันหอมมากๆอ่ะ คือเปิดซองปุ๊บคือกลิ่นฟุ้งทั่วห้องเลยอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวผมขอจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะแล้วผมขอจัดการเจ้าพวกนี้ให้หมดก่อน โอเคครับขอบคุณที่ ติดตามช่อง Roll life นะครับผมสวัสดีครับ